สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสรุปความรู้สามหน่วยกันครับ เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ แผนที่ แผนที่คือสัญลักษณ์หรือภาพที่แสดงลักษณะต่างๆของพื้นผิวโลก โดยย่อและย่นให้เล็กลงจากของจริงตามมาตราส่วน เพื่อให้สามารถมองเห็นพื้นที่กว้างๆในแผ่นเดียว ประเภทของแผนที่ หนึ่ง แผนที่อ้างอิงทั่วไป สอง แผนที่เฉพาะเรื่อง องค์ประกอบของแผนที่ หนึ่ง ชื่อแผนที่ สอง ขอบระหว่าง สาม มาตราส่วน สี่ สัญลักษณ์ ห้า ทิศ หก เส้นโครงแผนที่ เจ็ด ระบบภูมิศาสตร์ การอ่านและแปลความแผนที่ การอ่านและแปลความแผนที่เป็นการแปลความหมายของสิ่งที่ปรากฏบนองค์ประกอบของแผนที่ เช่น สัญลักษณ์ เส้นชั้นความสูง สี ลายเส้น ทำให้สามารถใช้ประโยชน์จากแผนที่ได้ตามจุดมุ่งหมาย เหมือนกับผู้ใช้อยู่ในพื้นที่นั้น โดยต้องรู้ข้อมูลเบื้องต้นที่เป็นองค์ประกอบของแผนที่ความหมายของสัญลักษณ์ เพื่อแปลความหมายและแนะนำให้ได้ข้อมูลต่างๆที่ปรากฏอยู่บนแผนที่ได้ถูกต้อง หน่วยการเรียนรู้ที่สอง การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของโลก การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของโลก เป็นกระบวนการภายในโลก เช่น แผ่นดินไหว ภูเขาไฟปะทุ และการโก่งตัวของเปลือกโลก และกระบวนการบนพื้นผิวโลก เช่น การผุพัง การกัดกร่อน การพัดพา และการทับถม นอกจากนี้ภาวะโลกร้อนยังส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอื่นๆ เช่น ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น พายุแรงขึ้น และภัยแล้งที่บ่อยครั้ง ธรณีภาค คือชั้นหินแข็งส่วนนอกสุดของโลก ประกอบด้วยเปลือกโลกและส่วนบนสุดของเนื้อโลกที่เย็นและแข็งตัว มีความหนารวมประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ธรณีภาคมีความสำคัญต่อการเกิดปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยา เช่น การเกิดภูเขา แผ่นดินไหว และภูเขาไฟระเบิด เนื่องจากมีการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีภาคตามวัฏจักรการพาความร้อนของหินหนืดภายในเนื้อโลก เปลือกโลกภาคพื้นทวีป คือ ชั้นหินแข็งนอกสุดของโลกที่รองรับแผ่นดิน ทวีปและไหล่ทวีปมีความหนาแน่นน้อยกว่าเปลือกโลกมหาสมุทรประกอบด้วยหินหลายชนิด เช่น หินแกรนิต หินตะกอน และหินแปร โดยมีซิลิกาและอะลูมิเนียมเป็นองค์ประกอบหลักหนึ่งเรียกว่าชั้นไซอัลแก่นโลกคือ
เนื้อโลกคือชั้นของโลกที่อยู่ระหว่างเปลือกโลกกับแก่นโลกมีความหนาประมาณสองพันเก้ากิโลเมตรประกอบด้วยหินซิลิเกตส่วนใหญ่ที่เป็นของแข็ง
ชั้นในสุดของโลก มีลักษณะเป็นทรงกลมร้อนจัดและมีความหนาแน่นสูง ประกอบด้วยหินนิกเกิลเป็นส่วนใหญ่
และมีส่วนของแมกมาหินหลอมเหลว
แบ่งออกสองชั้นได้แก่แก่นโลกชั้นนอก
ปูนอยู่บางส่วน
ซึ่งการเคลื่อนที่ของมันก่อให้เกิดสนามแม่เหล็กโลก
โดยเฉพาะใน ชั้นฐานธรณีภาค ชั้นเนื้อโลกจะแบ่งออกเป็นเนื้อโลกตอนบนและเนื้อโลกตอนล่าง
และแก่นโลกชั้นในซึ่งมีอุณหภูมิและความดันสูงมากจนเหล็กกลายเป็นของแข็ง การเลื่อนของทวีป คือ ทฤษฎีทวีปเลื่อน เป็นทฤษฎีที่เสนอโดยอัลเฟรด เวเกเนอร์ ในปี หนึ่งพั เก้าร้อยสิบสอง ซึ่งระบุว่าทวีปต่างๆ บนโลกเคยรวมตัวเป็นแผ่นดินใหญ่เพียงผืนเดียวเรียกว่ามหาทวีปแพนเจีย ก่อนจะแตกตัวและค่อยๆ เคลื่อนที่ออกจากกันมายังตำแหน่งปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงทางธรณีภาค คือ กระบวนการที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของลักษณะภูมิประเทศและองค์ประกอบของเปลือกโลก ทั้งที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและช้าๆ โดยแบ่งเป็นกระบวนการที่เกิดจากภายในโลก เช่น การเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก การปะทุของภูเขาไฟ และการแผ่นดินไหว และกระบวนการที่เกิดบนพื้นผิวโลก เช่น การผุพัง การกร่อน การพัดพา และการทับถมของตะกอน บรรยากาศภาค หมายถึง ชั้นแก๊สที่ห่อหุ้มโลก ซึ่งประกอบด้วยก๊าซไนโตรเจน ออกซิเจน และก๊าซอื่นๆ โดยแบ่งออกเป็นชั้นต่างๆ ที่มีความสำคัญแตกต่างกันไป เช่น โทรโพสเฟียร์ ชั้นบรรยากาศชั้นล่างสุด มีปรากฏการณ์อากาศ สตราโตสเฟียร์ มีชั้นโอโซนป้องกันรังสียูวี และเทอร์โมสเฟียร์ มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิสูงขึ้น บรรยากาศมีหน้าที่สำคัญในการปกป้องสิ่งมีชีวิตจากรังสีอันตรายจากดวงอาทิตย์ ทำให้เกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติ และรักษาสมดุลอุณหภูมิของโลก ความชื้นในบรรยากาศภาค คือ ปริมาณไอน้ำในอากาศเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ส่งผลต่อสภาพอากาศ การระเหย การควบแน่นของน้ำในวัฏจักรน้ำ และมีผลต่อสุขภาพร่างกายมนุษย์ โดยจะวัดเป็นค่าต่างๆ เช่น ความชื้นสัมผัส ซึ่งเป็นอัตราส่วนไอน้ำในอากาศเทียบกับปริมาณไอน้ำที่อากาศรับได้สูงสุดที่อุณหภูมินั้นๆ โดยมีค่านิยมเหมาะสมสำหรับมนุษย์โดยทั่วไปอยู่ สี่สิบ ถึงหกสิบ อาร์ เอช ชีวภาค คือบริเวณของพื้นผิวโลก น้ำ และบรรยากาศที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ ทั้งมีทั้งยังมีชีวิตอยู่และตายไปแล้ว โดยครอบคลุมสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ได้แก่ พืช สัตว์ แบคทีเรีย เชื้อรา และสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว รวมถึงมนุษย์ ชีวภาคเป็นระบบนิเวศที่ใหญ่ที่สุดของโลก ซึ่งประกอบด้วยระบบนิเวศย่อยๆ ที่หลากหลาย เช่น ป่า ทะเลทราย ทุ่งหญ้า และมหาสมุทร องค์ประกอบของชีวภาค ชีวภาคเกิดขึ้นจากการรวมตัวขององค์ประกอบหลักของโลกสามส่วนคือ ธรณีภาค อุทกภาค บรรยากาศภาค หน่วยที่สาม สิ่งแวดล้อมทางกายภาพกับประชากรและการตั้งถิ่นฐาน สิ่งแวดล้อมทางกายภาพส่งผลต่อการกระจายตัวและการตั้งถิ่นฐานของประชากร โดยมีอิทธิพลต่อการเลือกทำเลที่ตั้งที่เหมาะสม เช่น ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากร หรือความใกล้แหล่งน้ำ ขณะที่การตั้งถิ่นฐานของประชากรก็ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทางกายภาพเช่นกัน ทั้งจากการใช้ทรัพยากร การเกิดมลพิษ และการเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ อิทธิพลของสิ่งแวดล้อมทางกายภาพต่อประชากรและการตั้งถิ่นฐาน แหล่งทรัพยากรธรรมชาติ ความอุดมสมบูรณ์ของดิน น้ำ และแร่ธาตุเป็นปัจจัยสำคัญที่ดึงดูดให้ผู้คนมาตั้งถิ่นฐานในพื้นที่นั้นๆ ภูมิประเทศ ภูมิประเทศที่เหมาะสม เช่น ที่ราบหรือหุบเขา มักเป็นที่นิยมในการตั้งถิ่นฐานมากกว่าพื้นที่ภูเขาสูงชันหรือที่ลุ่มต่ำ แหล่งน้ำ การเข้าถึงแหล่งน้ำจืดเป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิต ทำให้ประชากรมีแนวโน้มที่จะตั้งถิ่นฐานอยู่ใกล้แหล่งน้ำ ภูมิอากาศ ภูมิอากาศที่เอื้ออำนวยต่อการเพาะปลูกและการดำรงชีวิต ทำให้หลายพื้นที่มีภูมิอากาศเหมาะสมกลายเป็นศูนย์กลางประชากร การเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดิน การขยายตัวของชุมชนเมืองและชนบท
การใช้ทรัพยากรประชากรที่เพิ่มขึ้นทำให้เกิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างสิ้นเปลือง
ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดินเช่นการบุกรุกพื้นที่ป่า เพื่อทำการเกษตรหรือสร้างที่อยู่อาศัย
เช่นการตัดไม้ทำลายป่า การสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ
มลพิษการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรและการขยายตัวของกิจกรรมทางเศรษฐกิจ
และปัญหาการขาดแคลนน้ำ ผลกระทบต่อภูมิทัศน์การก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ
มักนำมาซึ่งปัญหาขยะมูลฝอยน้ำเสียและอากาศ
เช่นอาคารถนนและ
เป็นพิษ โรงงาน ส่งผลให้ภูมิทัศน์ทางธรรมชาติเปลี่ยนแปลงไป ประชากร หมายถึง กลุ่มสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันที่สามารถอาศัยอยู่ในพื้นที่ทางภูมิศาสตร์
จำนวนประชากรเป็นการนับจำนวนสิ่งมีชีวิตในกลุ่มนั้น
เดียวกันและในช่วงเวลาเดียวกัน
การกระจายตัวของประชากรในพื้นที่ต่างๆการเปลี่ยนแปลงปัจจัยที่ทำให้ประชากรเพิ่ม
โดยสามารถใช้กับมนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตอื่นก็ได้เพิ่มขึ้นหรือลดลง เช่น การเกิด การตาย การย้ายเข้า และการย้ายออก โครงสร้างประชากร คือ การแจกแจงกลุ่มประชากรตามช่วงอายุและเพศแสดงด้วยพีระมิดประชากร ซึ่งใช้ดูแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของประชากร เช่น สัดส่วนวัยเด็ก วัยแรงงาน และวัยสูงอายุ โครงสร้างประชากรแบ่งออกเป็นสามแบบ คือ ฐานกว้าง คงที่ และฐานแคบ ซึ่งส่งผลต่อเศรษฐกิจและสังคม เช่น การขาดแคลนแรงงาน และภาระทางการคลัง